อ่ะ ซองพังแล้ว ดึงออกนอกซองค่ะรอบนี้ เห็นชัดๆเลยบาดนี้
อ่าครับแห้งผม
อ้าว เพิ่มพลังคนดึงอีกสองคน จังสิสู้
อ่าหนึ่งสองสาม อู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา ตี
อ้าว ดังออกดังโพแล้ว
ไปเลยไปเลยนั่งไป
ดังโพแล้ว
ขึ้นไปด้วยครับ โอ้โหโอ้
มันสิมุดออกอีก
อย่ามุดนี่ล่ะอย่ามุดอย่ามุด
จะออกบ่
อย่ามุดเอาหัวขึ้นมาลูก
ดึงอย่างเดียว ให้ดึงดึงอย่างเดียว
ดึงอย่างเดียวแล้วถึงไปเดียวนะผมผมตีตัวออก
เอาหัวหาแม่ อย่าผงมาทางหน้าเลยนางนี่
เออ มันว่า อ้าว ดังออกมาแล้ว
ถึงไปแล้วนะครับนะ
อ่ะดึง ดึง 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 อืด เอา เอา อย่าโดด ลูก อย่าโดด ดึงอ๋อ
เสียงที่สุดเลยผมหนานางานตัวนี้เสียงแห้ง ถึงเลยนะครับเด้อถึงเลย แล้วตีตัวนี้เลยอ่ะ
อ้าว ออกมาแล้วดัง
ตาบิด อัน งอนเพิ่นก็สิโอเคอยู่แล้ว
อ้าว
นางนางนาง ดูดีบ่เอาลูกเอาหัวลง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 มาหาแม่พี่
อันหนึ่งสองสามแบบนี้ครับ
เอาหัวลงมาพี่ลูก
หนึ่งสองสาม
นั่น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 
แคบคักเนาะค่ะเนาะ
ช่องคลอดมันแคบ
เชิงการแคบคัก
ช่องการก็แคบ
ใจเย็นลูกใจเย็นได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อีนางไม่ใช่เฮ็ดหยังลูกค่อยๆ มามามาเอาออกมาลูกมาเอาออก
จำตีดิ
แข่งรู้ดีเด้
ดึง ดึงอืด โตใหญ่พร้อมบ่
บ่ปานใดหรอกครับ
เธอน่าจะแม่ว่าเอาหัวเขาไปสิ
คิด ดีตัวนี้ละ
เออเออเออมันไม่ยัง
เอา นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว
ซอยกันลูกซอยกันอีนางกับซอยเพิ่นกับซอย เนาะ
ดึงเลยครับ
ซอยกันลูกซอยกัน
อืบ อืบ หลุดปุ๊ด อ้ายอีกนิดเดียวลุบเขาซะเนาะ
หนึ่งสองสาม
อืด
ลูกซอยกันลูกซอยกัน
ไม่เคลื่อนเลยจุดนี้นะ
แม่จะซอยอยู่ซอยกันลูกซอยกันแม่จะซอยนางกับซอยกัน
อันหนึ่งสองสาม มาแล้วมัน มาแล้ว
อืม
ได้หนึ่งได้หนึ่ง
อืม
หาจังหวะก่อน
เบาเบาเบาเกือบแล้ว อ้าว อ้าว
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
ตีมาดิ
หนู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 ดีไม่เอาลูกไม่เอา
เออออกมาหลายเติบแล้ว
แห้งแห้งแห้งที่สุดเลย
อันหนึ่งสองสามเข้ามา
อึบ อึ
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวเจ็บอยู่เจ็บ
ด หมื่นอ่ะ
เจ็บหน่อยกระเซ้าลูก
หนึ่งสองสาม
เจ็บกระเซ้า เจ็บกระเซ้า
ใกล้แล้วใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
อีกปุ๊ดอาอู้
โอเค่
มันตัวใหญ่จริงๆ
ถึงๆนะครับเอาว่าเลยครับถึงมันจะฆ่าสะโพกอยู่
มันตัวใหญ่อยู่
ลูกซอยกันซอยกัน
ตายลูกเอ้ยอยากออกแท้ๆเฝ้าจนตีสองได้เจนมือคืนนี่นั่นมันบ่ออก
ดึงได้ มันจะฆ่าสะโพกอยู่ไปไปจนจนไม่ ย้อนมันหนุ่มลง ได้เยอะครับมาได้ดึงได้ดึงซอยกันเลยครับ มันฆ่าสะโพก ถึงแล้วถึงแล้วไปจะไปปลดมันมันมันนั่น มันมืน เอาออกสักก่อนมันจะฆ่าเนี่ยมันดึงซอยกันทั้งแล้ว
นะครับสองสี่
ฮะ
เจนคนละขาเจน อะไรครับ
ฆ่าเสียมันจะดี
คนละขา มันท่วงโอ้
โอ้โห
เออเอออย่าเฮ็ดแห้ง
โอ
เลยจังหวะรอจังหวะรอรอจังหวะรอจังหวะ
้ โอ้
ไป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 เลยผมไปเลย ไปเลยผมข้างนอก
กองฟางกองฟาง
ฟ้ามองไหน
อ้าวฟางมองได้บ้า
เอาน้องพี่ก่อน เอาพี่ก่อน
ตาคือเหลือกเสียย่างอยู่บ่ล่ะ ไอ้ตายล่ะ
หาเสือกเอาเสือกเอาเสือกมาหน่อยแกเสือกกันนะครับ
แก้เสือกเจนแก้เสือกเจนแก้เสือก
แกเสือกให้นะเจน แกเสือกอยู่ขาน่ะ
หาผ่ามาเสร็จ
อยู่สักก่อนนี่นั่งอยู่สักก่อน
ให้แม่เพิ่นยื่นงานก่อนครับ
ดาไปหาผามาดา
เดี๋ยวว่างก่อนว่างก่อนเอื่อย โอเค
อ้าว
รอดปลอดภัย
อ่ะอ่ะอย่าตาเหลือกอีกไหมล่ะลูก เออ โอ้
หายใจเลยละไม่มีปัญหา โอเค
ยเงยคอแล้วบาดนี้โอ้ยตะผูหรือตะแม่ล่ะค่ะคุณหมอ
อาจจะเมีย คือหมานแท้
<laughs> โอ้ยแต่ว่าหมานแม่พันนี่บ่เอาปันไดเด้อช่องแคบน้อยคัก
อ่ะ โอเคนี่แม่นี่แม่ซุ่ม
ขอบพระคุณค่ะลืมตามาดูโลกแล้ว
มันมัน